ละครโรบอค ตอนลิลิตตะเลงพ่าย
สวัสดีค่ะนักเรียน ในคาบหน้าเราจะนำเสนอเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายกันนะคะ คาบตอนที่ 7 8 9 10 25 26 27 28 อย่าลืมเตรียมเนื้อหากันมาด้วยนะคะ
มีการบ้านอีกล่ะ ฉันเหนื่อยจัง เฮ้อ
นี่นี่ นายเคยเรียนเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายป่ะ
ผมเคยเรียนเรื่องนี้อยู่นะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอดีว่าคุณครูให้ฉันนำเสนอเรื่องลิลิตตะเลงพ่าย ตอนที่ 7 8 9 10 25 26 27 28 ในคาบหน้าเธอ พอจะแปลบทประพันธ์ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ งานอันนี้ผมเคยทำอยู่
เย้ ดีใจจังเลยอะขอบคุณนะนาย
เรื่องราวจะเป็นแบบนี้นะครับ พระมารดากำลังตั้งครรภ์ทุกคนต่างดีใจและเคารพนอบน้อม หนุ่มผู้มีฐานะเสมอพระองค์ก็งดงาม ทุกสิ่งดูสงบและสมบูรณ์ ข้าพเจ้าจำต้องจากคนรักและจากแม่ไป แม่อย่าได้กังวล ไม่นานก็จะกลับมา จากนั้นเป็นคำกล่าวถวายพระพร ขอให้พระมหากษัตริย์ทรงมีเดชานุภาพ ปกป้องบ้านเมืองให้พ้นจากภัยทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงดูแลให้แผ่นดินสงบสุข ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ทรงมีปัญญา ความเพียรพยายาม และความเฉลียวฉลาดของพระราชา ทรงขจัดสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน เมื่อทรงรู้เหตุแห่งปัญหาต่างๆ ก็จะสามารถใช้ประโยชน์ต่อการปกครองบ้านเมือง ทรงอาศัยทหารผู้กล้าดูแลป้องกัน เพื่อมิให้บ้านเมืองวุ่นวายตามแบบอดีตกาล ให้ประชาชนทุกคนอยู่กันอย่างร่มเย็น เป็นสุข และไม่มีภัยมารบกวน ประมาณนี้ครับ สู้ๆนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เก่งจังเลยอะ ขอบคุณมากๆนะนาย ขอให้เราได้พบกันอีก ลาแล้วอ๋อเจ้า